โอเคจ้า ตอนนี้ Ann ก็จะมาผัดไส้ egg roll หรือว่าไส้ spring roll นะจ๊ะ ผักชีแล้วก็หอมขาว หอมแดงก็ได้ เพราะว่าหอมขาวหมดก็เลยใส่หอมแดงมานะ แล้วก็เครื่องปรุงรสก็ใส่วุ้นเส้นไป แล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลย แค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงก็มีรสดี เกลือ น้ำตาลแค่นั้นเอง ชิมได้ อันนี้ใส่เกลือไปหน่อยนะ ผัดไปจนสุกมาก มันจะมาเทใส่ตะแกรงนี้ไว้นะคะ ให้น้ำมันไหลออก เดี๋ยวเราค่อยมาห่อทีหลัง โอเค เดี๋ยวต้องขอลอกแผ่นก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้า มาดู Ann ห่อปอเปี๊ยะนะจ๊ะ ห่อปอเปี๊ยะไปให้เพื่อน ก็เลยทำให้เขา 50 ตัว ทำให้สาวแพท เห็นไหมคะ สวยงามจ้า อันนี้คือปอเปี๊ยะที่เราห่อวันนี้นะคะ แล้วเวลานั้นเราก็จะกินแล้วก็ออกมาทอด ถ้าใครยังไม่ทอดก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นก่อน แล้วเวลานั้นก็ออกมาให้มันเย็นสักหน่อยแล้วเราเอาลงทอด มันก็กรอบเหมือนเดิมจ้ะ นี่นะคะ ง่ายๆจ้ะ จ้า คลิปหน้าเฮ็ดหยังจั่งมาเบิ่งกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้า จาก Ann จ้า